กินไปสามวันเท่านั้นนะอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลย
ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้
แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดี
สวัสดีครับครูแจ้ดีบูลศูนย์ดูแลกระดูกและข้อเสื่อมจากสำนักงานใหญ่วันนี้ครูแจ้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะครับ ดีบูนดีบูนกล่องนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีการปวดข้อปวดกระดูกปวดแผ่นหลังปวดเอวปวดคอปวดบ่าไหล่หรือบางท่านมีการกระดูกพรุนกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือปวดสะโพกร้าวลงขาหรือเข่าเสื่อมปวดเข่าเข่ามีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนื่องจากน้ำหล่อเลี้ยงในข้อเข่าแห้งร่างกายไม่สามารถผลิตได้จึงทำให้เกิดกระดูกเสียดสีแล้วเกิดอาการปวดบวมแดงท่านจะลุกจะนั่งก็ลำบากลุกก็โอยนั่งก็โอยเดินก็โอยวันนี้ไม่ต้องโอยแล้วครับครูแจ้แนะนำให้ทานเลยครับดีบูน เพราะดีบูนเป็นสารสกัดเข้มข้นสูงจากธรรมชาติถึงเจ็ดชนิดที่สามารถเข้าไปช่วยฟื้นฟูช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ข้อกระดูกหมอนรองกระดูกโดยตรงท่านทานน้อยเห็นผลเร็วทานกล่องแรกก็มีอาการดีขึ้นแล้วครับผม ข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับมีกี่ซองนะครับ แยกกล่องกันเลยนะครับมาแล้ว ดีบูนมาแล้วครับ มาแล้ว นี่แหละครับอ่ามีมาแล้วครับกล่องเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มาแล้วครับห้าซอง ดีบูนของแท้ห้าซองนะครับ อ่าของแท้ห้าซองนะครับหนึ่งซองตัวนี้นะครับจะทานหลังอาหารเช้านะครับวันละหนึ่งซองแค่นั้นเองนะครับเราจะใช้ผสมกับน้ำผสมกับน้ำธรรมดาที่อุณหภูมิห้องนะครับหรือน้ำเย็นตัวนี้ด้านบนจะมีรอยฉีกอยู่นะครับเราฉีกอย่างนี้นะครับฉีกง่ายครับ เรามาทานกันดูนะครับ มันจะมีสีอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับสีเหลืองอ่อนนิดนึงนะครับสีเหลืองอ่อน อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็คนนะครับ คน นะครับจะมีสีเหลืองอ่อนมาดมก่อน กลิ่นหอมครับทานหลังอาหารเช้าวันละหนึ่งซองนะครับทานเลยครับ รสชาติ อร่อยไม่เหม็นคาวนะครับไม่เหม็นคาว อร่อยครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูแลฟื้นฟูกระดูกและข้อเสื่อม ลดอาการปวดอาการอักเสบโดยตรง เพราะดีบูนกล่องนี้สามารถช่วยอาการที่ทุกท่านเป็นอยู่ได้ ทานกล่องแรกก็มีอาการดีขึ้นแล้วนะครับผม รีบโทรมาหาครูแจ้ตอนนี้ได้รับของแท้แน่นอน ย้ำโทรมาตอนนี้ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า เก้า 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 เจ็ด สี่ และวันนี้ครูแจ้ก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษจริงๆรอท่านอยู่นะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ ดีบูนกล่องนี้ช่วยลดอาการปวดอาการอักเสบของท่านได้อย่างไร ครูแจ้จะพาไปชมคลิปจากผู้ที่มีการปวดจริงกินจริงดีขึ้นจริง ไปชมกันเลยครับ
ค่ะว่าบางครั้งน่ะมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณสองปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะดิฉันทานแค่สามซองที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ำหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก
จากการที่ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่าหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดแล้วใช้เวลาแค่กินไปสามวันเท่านั้นนะอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยมันหายเป็นปลิดทิ้งนะผมยอมรับเลยว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมให้เอาดีบูนเนี่ยไปใช้รับรองว่าจะได้ผลอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ
คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหากแขนหักสองข้างเลยนะคะแต่ข้างนี้แค่ร้าวข้างนี้คือหักเลยค่ะกระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลยเขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะก็เข้าเฝือกแล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้เราใช้งานไปเนี่ยอาการมันก็ยังเจ็บคือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้นซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กินก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมากเรานั่งนานไม่ได้ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลยตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะมีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผงเราก็เลยเอ้ยมันดีจริงเหรอเราก็เลยลองใช้สองซองแรกพอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัวเราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายามเขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นกินหมดไปหกกล่องกินวันละซองนะคะซองเดียวหลังอาหารเย็น แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่อง อาการปวดหายหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะค่ะ ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
กล่องเดียว อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่า นอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยให้อาการดีขึ้น เพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
คุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงอะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
นะรถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็ เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
อ่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ คุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูลเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูลตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้น
อ่า
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู
อ่า
นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบห้าค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบูลมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวด หัวเข่าสองข้าง ยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
อ่าแต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะ ก็ไม่ไม่ไม่ แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตก แต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่า นอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่ มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปี ก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่คือเปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่อง คือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
ค่ะเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
นะ ใช่ เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะต้อง
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
อืมใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะ มันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ครับตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลย
อ่าใช่ อ่ายืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะ ผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
อ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ดี
ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อนิสากรนะคะ
ชื่อนิสากรมีอาการยังไงคะถึงมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยค่ะ
ค่ะ พอดีวันนั้นเริ่มแรก
ค่ะ
ก็ยกกระถางกระถางต้นไม้เข้ามาในบ้านน่ะ รู้สึกว่ามันปวดหลังปวดหลังอย่างมากเลย
ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ออกกำลังกายมาบ้างสองสองวันนะคะสองวันติดก็
อ๋อค่ะ
พอมายกกระถางก็ยิ่งทำให้ปวดปวดปวดด้านหลังอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนปวดกระดูกใช่ค่ะ
เริ่มปวดที่หลังอ่าฮะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานดีบูล
ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่าตอนนี้มันมัน
ค่ะ
เราปวดมากเราทนไม่ไหวไง
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะนอนลงไปเนี่ย มันต้องพยุงตัวแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนตัวลงนอน
คือหมายถึงค่ะ
มันปวดปวดปวดด้านหลังปวดกระดูกอะค่ะ
หลังจากที่เรายกกระถางเข้าบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือมีอาการแล้ววันรุ่งขึ้นยังไงคะ
ปวด ก็ก็นอนลำบาก
นอนลำบากจะลุกจะนั่งลำบากอย่างนั้นน่ะเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทานดีบูลไปอะค่ะ วันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ดีขึ้น
ประมาณประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ อ๋อ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงคะ
ก็เลยทานทานต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ประมาณสองสัปดาห์
อ่าทานต่อเนื่องเพียงแค่สองสัปดาห์นะคะแล้วอาการดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม ค่ะ ค่ะ ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกอาการดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานะคะค่ะ
ค่ะ ดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้ว อาการที่เป็นเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยให้อาการดีขึ้น
ค่ะ
เพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ฝากนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการนะคะเหมือนพี่นิสากรนะคะที่มีอาการปวดหลังเจ็บหลังนะคะไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมนะคะหรือว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเหมือนพี่เขาหรือว่าเกิดจากการทำงานนะคะก็มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลได้เลยนะคะ
ค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา